สวัสดีค่ะ จากบ้านสวนชมอักษรนะคะ มุมนี้เป็นมุม บ้านบ้านไม้หลังเล็กๆ ยืนอยู่ตรงสวนครัวข้างบ้านนะคะ เพราะเราถ่ายจากด้านข้าง ข้างข้างของบ้านน่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ เดิมทีเดียวเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะคะ ตอนหลังเราก็มาสร้าง ห้องเป็นห้องปูนเป็นห้องพักเพิ่ม เพราะว่าลูกก็เริ่มโตแล้วเขาก็อยากมีห้องส่วนตัวของเขา บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านไม้ใช้ไม้หลายชนิดค่ะ ฝาบ้านก็เป็นไม้ประดู่นะคะ เพดานบ้าน เพดานบ้านก็เป็นไม้สัก ส่วนพื้นบ้านก็เป็นไม้แดง เสาบ้านก็เป็นไม้เต็งนะคะ การสร้างบ้านนั้นก็สร้างตามผู้อยู่อาศัยค่ะ ใครชอบแบบไหนก็สร้างแบบนั้น สมัยนั้นดิฉันกับแฟนก็ชอบบ้านไม้ ว่าเป็นธรรมชาติดี เราก็ชอบแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็ความคิดก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง เปลี่ยนไปตามช่วงวัยค่ะ บ้านไม้เนี่ยพอเราอยู่นะคะ พื้นพื้นเป็นพื้นไม้เนี่ย แล้วเวลาเท้าเราเหยียบลงไปเนี่ย ความรู้สึกมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ไม่เหมือนพื้นปูน เนี่ยค่ะ ให้ดูใกล้ๆ ไว้วันหลังจะพาชมในบ้านนะคะ ก็พามาชมสวนผักนะคะ สวนผักเนี่ยก็เหมือนกับบ้านนะคะ ก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกันค่ะ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ทำ ถ้าไม่ทำมันก็รก รกหูรกตานะคะ ไม่สวยงาม เอ่อ พามาดูค้างที่เราทำไว้ก็แล้วกันนะคะ วันนี้ ตรงนี้เป็นค้างค่ะ ปลูกถั่วพูหรือจะปลูก อ่า มะระ ฟักทอง แฟงก็ได้หมดนะคะ ตอนนี้ถั่วพูก็เริ่มงามแล้ว เลื้อยตามค้างแล้วนะคะ พาชมอย่างอื่นบ้าง เดี๋ยวจะหาว่า เอ่อ สวนนี้มีตะเคล จริงๆอย่างอื่นก็มีนะคะ ตรงนี้เราเคยปลูก อ่า อะไรนะ กวางตุ้ง ตอนนี้เก็บกินหมดแล้ว ตอนนี้หยุดปลูกแล้วค่ะ เพราะว่าแรงมาก วันนี้ดูตามพยากรณ์อากาศนะคะ สามสิบแปด องศา แต่น่าจะเหมือน สี่สิบ นะ เพราะมันร้อนจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานทำความสะอาดสวน เอ่อ ระหว่างทางเนี่ย ทางเดินเนี่ยนะคะ ก็ต้องสะอาดนะคะ เราจะได้เดินสบาย แล้วก็สวยงามด้วยค่ะ ปลูกผักนอกจากเอาเก็บไว้กินเองแล้วนะคะ ก็ยังเป็นไม้ประดับได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นค้าง ค้างฟักทอง แฟง ส่วนตรงนั้นเนี่ยนะคะ ค้าง ข้อดีของการทำค้างไว้ให้ผักเลื้อยเนี่ยนะคะ ก็คือ หนึ่ง สวยงาม สอง สบายหูสบายตา สาม เก็บเกี่ยวได้ง่าย เนี่ยมองเห็นฟักทองเนี่ย เราก็เก็บเกี่ยวได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวมาดูค้าง ค้างแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นค้าง ค้างอะไรเอ่ย เอาไว้ให้แต่งร้าน ตอนนี้แต่งร้านก็หมดรุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องสะสางออกแบบเนี้ย เอาไม้ไผ่มาตั้งกากบาทเข้า ทำง่ายๆ อันนี้ก็ทำเองได้ เนี่ยค่ะ พามาชม ทางเดินเนี่ย วันนี้เมื่อวานทำเมื่อวานค่ะ สะอาดตาเลย ง่ายๆ แต่บางคนง่ายสำหรับคนที่รักการปลูกผัก ใครที่ไม่รักการปลูกผักก็คงจะไม่ชอบอยู่ เนี่ยค่ะ พามาชม ตอนนี้อากาศร้อนก็ถ้าผักหมดรุ่นนี้แล้วก็จะหยุดปลูกและพักผ่อนค่ะ ถ้ามีคลิปอย่างอื่นนะคะ เช่นคลิปทำอาหารก็ฝากคลิปทำอาหารด้วยนะคะ ฝากชมด้วย มีคลิปไปเที่ยวก็ฝากชมด้วยเช่นกัน พอผักหมดรุ่นแล้ว ให้ปลูกใหม่ก็ปลูกไม่ไหว เพราะว่าผักไม่ขึ้น อากาศมันร้อนจัด หนึ่งผักไม่ขึ้น สองผักที่ขึ้นแล้วก็สู้ไม่ไหว นี่ทางเดิน สวนนี้ก็จะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหลือจากการสร้างบ้านน่ะนะคะ เอ่อ อย่าง อย่างไม้เนี่ยเห็นไหมคะ ไม้ที่เรากั้น ไม้อย่างเงี้ยค่ะ ขอบ ขอบไม้ที่เรากั้นเนี่ย ก็เป็นเสา เสาบ้านที่เหลือๆ ตอนแรกว่าจะสร้างกระท่อมนะคะ มันเหลือก็เลย เออ เอา มันก็เริ่มผุเนาะ มีปลวกมีอะไรบ้าง เราก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ จะพามาดูมุมนี้นะคะ ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเห็น อะไรเนี่ย ลูกมอนเบอรี่ค่ะ เนี่ยเวลาปลูกผักนะเห็นมีอะไรนะที่พอกินได้ก็เก็บกิน นาถึงผิวใส ไปเดินไปเมื่อวาน ไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนก็บอกโอ้ยทำอะไรมาหน้าใส บอกกินผักที่ปลูกนี่แหละ ไม่อยากจะเชื่อเรากัน เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ โอ้ยหม่อนเบอรี่อร่อยหวานเนี่ย มุมนี้เป็นมุมข้างบ้านค่ะ เดี๋ยวค่อยเดินมาเก็บพาชมก่อน ตรงนี้ เป็นค้างฟักทองนะคะนี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของค้าง ค้างแบบนี้ปลูกทำง่ายแล้วก็แข็งแรงด้วย ใช้ได้หลายรุ่น เอ่อ แปลงแปลงผักตรงนี้ไอ้ขอบที่ยกแปลงมาเนี่ยเป็น เป็นเสาไม้ที่ไม่ได้ใช้แล้วเราก็ใช้ไม่ได้ แล้วตรงตรงนี้ก็เป็นแก่นไม้ ที่ไปบ้านญาติมาแล้วเขาให้มาเพราะเขา เขาเขารื้อเอารั้วออก นะคะก็เลยได้เสารั้วของบ้านสมัยก่อนมา ส่วนตรงนี้เป็นแขนงต้นสัก ต้นสักที่เราปลูกไว้ข้างบ้านเนี่ยทีนี้ก็ ตัดออกเพราะใบมันร่วงเยอะ ก็มีแขนงก็เอาแขนงมาทำเนี่ยคือไม่ได้ซื้อเลยทุกอย่างที่ทำในนี้นะคะ เป็นวัสดุอุปกรณ์เหลือใช้ ที่ทำเหลือใช้จากสร้างบ้านบ้างเหลือใช้จาก ทำคอกแพะบ้างเหลือใช้จาก คอกไก่บ้าง นะคะก็ก็เป็นของที่เหลือทั้งนั้นเลยค่ะ ไอ้กระเบื้องพื้นนี่กระหลังคาบ้างนี่คือตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะมีสามห้องนอนค่ะ สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีห้องโถงใหญ่ มีระเบียงตรงหน้าบ้าน สมัยก่อนนะชอบชอบชอบนั่ง ตรงระเบียงหน้าบ้านเนี่ยนะคะวันนี้ พามาชมเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆ ไม่มีโรคมีไข้มาเบียดเบียนมีเงินใช้ทุกวันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ